สวัสดีครับเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่วัดเบญจมบพิตรนะครับ กรุงเทพมหานคร วันนี้วันที่ 23 ตุลาคมเป็นวันพิเศษที่วัดเบญจมบพิตรจะเปิดพระที่นั่งทรงผนวชให้เข้าชมปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะครับ วันนี้ภายในพระอุโบสถก็มีพิธีสวดอยู่นะครับ เข้าไปไม่ได้ สาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็มี พระบรม ฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ
จึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ ในพิธีบำเพ็ญ
เดี๋ยวเดินหาพระที่นั่งทรงผนวชก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน เดินมาตรงนี้ดีกว่านะครับ ถ้าหาไม่เจอก็คงต้องถามเอาละครับ ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ข้างหน้าหรือเปล่านะ อย่าไปดูสิ เห็นคนเยอะๆมีโรงทานด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไป <laughs> ทดลองชิมซะหน่อยนะครับ อ๋อ ตรงนี้มี คนกำลัง อะไรนะ กราบไหว้บูชาอยู่ อ๋อ ข้างในมี พระบรมรูปร.5ด้วยนะครับ อ๋อ นี่ศาลา100 ปีปิยมหาราชอนุสรณ์นะครับ ท่านผู้ชม สาธุ ตรงนี้ยังไม่ใช่ศาลา ทรงผนวชนะครับ พระที่นั่งทรงผนวชไม่ใช่ศาลาพูดผิดขออภัยนะครับ แม่เดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงทานดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้ ของกินเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดู อันนี้อะไร ไอ้มีขนมจีน เดี๋ยวดูนี่กัน อ๋อ ไอ้นั่น ไอ้ เฉาก๊วยนะ อันนี้เครื่องปรุง มีส้มตำด้วย โอ้ น่ากิน น่ากิน โอ้ ตำไทยอร่อยอร่อยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ อ๋อ มีแซนด์วิช โอ้ ครับ ก็ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้วันปิยมหาราช วัดเบญจมบพิตรก็ออกโรงทานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เมื่อกี้เราสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วครับ ว่าอยู่แถวๆนี้ ตรงนี้ก็เรียกสะพานงานะครับมีแผ่นป้ายจารึกประวัติศาสตร์ติดไว้ด้วยนะครับ โอ้นี่สวยมากเลยครับท่านผู้ชม แน่ เมื่อกี้สอบถามแล้ว พระที่นั่งทรงผนวชอยู่ตรง อยู่แถวๆนี้ครับเดี๋ยวเรากำลังเดินไป นี่ เดี๋ยวเราแวะตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าวิหารสมเด็จนะครับหรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวัดเบญจมบพิตรนะครับก็จะเปิดให้ชมปีละ1 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ตรงบันไดทางขึ้นนะครับก็จะมีราชสีห์หล่อประดับอยู่2 ตัวนะครับ โอ้สง่างามมากเลยครับท่านผู้ชม ครับด้านในก็ไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้นะครับขอนำเสนอเป็นภาพถ่ายนะครับเพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ งดถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยครับ ท่านผู้ชม เมื่อเปิดประตูเข้ามาแล้วครับเราก็จะเจอกับพระพุทธรูป ตั้งเรียงรายเป็นระเบียบอยู่บนโต๊ะหมู่บูชา เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยทุกองค์นั้นมีความเก่าแก่มากเลยนะครับไม่แน่ใจว่าอยู่ในยุคสมัยใดนะครับ ขอกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลสักหน่อยนะครับสาธุ เมื่อกี้นะครับก็ได้อ่านข้อมูลจากเพจ Museum Thailand นะครับให้ข้อมูลว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวัดเบญจมบพิตรเป็นที่เก็บรวบรวมและจัดแสดงพระพุทธรูปสำคัญสำคัญที่ได้มาจากวัดในกรุงและก็หัวเมืองต่างๆครับ โดยล้วนก็เป็นพระพุทธรูปซึ่งมีพุทธลักษณะและรูปแบบทางศิลปกรรมงดงามนะครับ และก็ยังเป็นตัวอย่างที่สำคัญในการศึกษาเรื่องพระพุทธรูปในแต่ละยุคสมัยด้วยนะครับ เช่นพระพุทธรูปแบบศิลปะล้านนาสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์นะครับ และยังรวบรวมตู้พระธรรมหรือตู้ลายน้ำ ลายรดน้ำจำนวน 28 ใบ ซึ่งมีลักษณะทั้งแบบฐานสิงห์ขาตู้แบบเท้าสิงเหยียบลูกแก้วด้วย นี่ก็คือตาช่างโบราณนะครับที่หาชมได้ยากจริงๆเลยนะครับ นี่ก็ลายเขียนบนบานหน้าต่างนะครับ สวยงามและนี่ก็กรล็อกแบบสมัยโบราณครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมพระที่นั่งทรงผนวชกันดีกว่านะครับ ซึ่งพระที่นั่งทรงผนวชแห่งนี้นะครับ ก็จะเปิดให้ชมปีละ1 ครั้งเช่นเดียวกันครับ ความเป็นมาของพระที่นั่งทรงผนวชพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้รื้อพระที่นั่งทรงผนวชองค์เดิมจากพุทธรัตนสถานที่สวนศิลาลัยใน พระบรมมหาราชวังนะครับ ที่โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นที่ประทับของพระองค์ในคราวทรงผนวชเมื่อพ.ศ. 2416 ออกไปปลูกที่วัดเบญจมบพิตรเพื่อเป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ เราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะครับ อ๋อ นี่นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ พระที่นั่งทรงผนวชครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเลย โอ้ คนเยอะพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนำเสนอเป็นภาพถ่ายนะครับ โอ้ เราเข้ามาก็จะพบกับบรมรูปสลักหินอ่อนของสมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ สาธุ ตรงนี้ก็เป็นพระแท่นบรรทมนะครับ โอ้ น่าจะทำจากไม้สักนะครับ สวยงาม ตรงนี้ก็มีตราประจำพระองค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ พระบรมรูปทรงผนวชนะครับ หาชมได้ยากเลยนะครับ ท่านผู้ชม สาธุนะครับ โอ้เป็นบุญตามากเลยนะครับ นี่ก็พระพุทธรูปพระเสลี่ยงน้อย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงถวายเพื่อเป็นธรรมาสน์แสดงธรรมและแสดงพระปาติโมกข์ครั้งแรกในวัดเบญจมบพิตรครับ และยังมีเครื่องลายครามต่างๆเก็บไว้ให้ชมมากมายเลยนะครับ มีเครื่องแก้วด้วยนะครับ โอ้สวยครับ และนี่ก็มีกาน้ำเป็นน่าจะทำจากทองแดง นี่ก็พระพิมพ์นะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญและทรงคุณค่าคือจิตรกรรมฝาผนังภายในนะครับ จะมีให้ชมทั้ง4ด้านเลยนะครับ การเขียนภาพเหล่านี้แบ่งให้จิตรกรเขียนคนละห้องโดยใช้สีฝุ่นผสมกาวอย่างโบราณนะครับ จิตรกรรมฝาผนังนั้นงดงามมากเลยครับจะบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญสำคัญตั้งแต่ปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงรัชกาลที่ 5 เลยนะครับ เราออกมาจากพระที่นั่งทรงผนวช กันแล้วนะครับ ข้างหน้าไม่แน่ใจว่ามีอะไร นี่นะครับพระที่นั่งทรงผนวชนะครับ ให้ชมปีละ1ครั้งเท่านั้น เป็นยังไงกันบ้างครับชมสถานที่ทรงคุณค่าสมบัติศิลปะงานวัฒนธรรมอันเก่าแก่งดงามน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชครับ ครับตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะขึ้นสะพานอีกแล้วนะครับสวยงามสะพานนี้สวยงามจริงๆเลยนะครับ มีคุณค่าทางศิลปะจริงๆ โอ้ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศมาชมกันเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอกลับก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ